คือพูดง่ายๆเลยว่าแทนที่มันจะตายเหมือนกับสิ่งมีชีวิตทั่วไปมันกลับย้อนอายุขัยตัวเองได้เรื่อยๆและกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบมึนๆเฉยเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมครับและในวันนี้เราก็กลับมาสู่คอนเทนต์สุดคลาสสิกของเราอย่าง top สิบกับ ดี เจ เอฟ กันอีกครั้งหนึ่งฮะซึ่งหัวข้อของเราในวันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะพาทุกๆคนนะฮะไปดูกันว่าบนโลกเรามันมีสัตว์ตัวไหนสัตว์ประเภทอะไรที่อายุยืนที่สุดในโลกและแต่ละคนคิดว่าสัตว์ตัวนั้นจะเป็นสัตว์อะไรลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก่อนที่จะไปดูพร้อมๆกันหน่อยแล้วกันนะครับและก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะเหมือนเดิมเลยคือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเป็นคนแรกๆด้วยแล้วกันนะครับ อันดับที่ห้าฮานาโกะปลาคาร์ฟญี่ปุ่นอายุ สองร้อยยี่สิบหก ปี ปลาโคยหรือปลาคาร์ฟเป็นปลาน้ำจืดที่สามารถพบได้ทั่วประเทศญี่ปุ่นโดยพวกมันเนี่ยมักจะถูกเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามหรือในบางพื้นที่ก็อาจจะถูกเลี้ยงไว้ตามความเชื่อก็มีเช่นกันซึ่งโดยปกติแล้วเจ้าปลาคาร์ฟพวกนี้เนี่ยก็มักจะมีอายุเฉลี่ยอยู่เพียงแค่ สิบถึงยี่สิบห้า ปีเท่านั้นแต่ทว่าในอดีตมันดันมีปลาคาร์ฟตัวหนึ่งที่มีอายุเกินค่าเฉลี่ยทั่วไปอยู่และการเกินค่าเฉลี่ยในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกินธรรมดาธรรมดานะแต่มันดันเกินแบบเวอร์ไปมากๆเลยครับโดยเจ้าปลาคาร์ฟตัวนี้นะฮะมีชื่อว่าฮานาโกะซึ่งมันมีอายุมากถึง สองร้อยยี่สิบหก ปีเลยครับคือตามบันทึกเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าฮานาโกะถูกเลี้ยงอยู่ในบ่อของครอบครัวครอบครัวหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นโดยเจ้าของของมันในตอนนั้นอย่างด็อกเตอร์โคมิฮิโรมัตสึเนี่ยคือเขาว่าเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าเจ้าปลาคาร์ฟฮานาโกะเนี่ยมันมีอายุเท่าไหร่กันแน่เพราะมันเนี่ยได้อยู่กับเขามาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าและมันก็ยังไม่ตายสักทีเขาก็เลยลองติดต่อไปที่ผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยโตเกียวให้เข้ามาตรวจสอบด้วยวิธีการเช็ควงแหวนบนเกล็ดปลาเข้าซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะเป็นวิธีการเช็คที่คล้ายๆกับการดูวงปีของต้นไม้เลยและผลที่ออกมามันน่าทึ่งมากๆเลยเพราะเจ้าฮานาโกะจังเนี่ยมันมีอายุมากถึง สองร้อยยี่สิบหก ปีเลยครับและนั่นก็หมายความว่ามันมีชีวิตมาตั้งแต่ก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยแถมมันเนี่ยยังอยู่รอดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมาได้อีกด้วยและเท่านั้นยังไม่พอนักวิทยาศาสตร์และนักชีววิทยายังระบุอีกว่ามันเกิดในคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันมีชีวิตมาตั้งแต่สมัยเอโดะนู้นเลยครับโอ้โหถือว่าเป็นปลาที่มีอายุยาวมากจริงๆแต่สุดท้ายครับมันก็ไม่มีอะไรที่ยั่งยืนอยู่ดีเพราะเจ้าฮานาโกะจังเนี่ยก็ได้จากเราไปนะในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และนั่นเลยทำให้เจ้าฮานาโกะจังกลายเป็นปลาคาร์ฟที่มีอายุยืนที่สุดในโลกนั่นเองครับอันดับที่สี่วาฬหัวคันศรอายุ สองร้อยสิบเอ็ด ปี หากปลาคาร์ฟฮานาโกะจังทำให้เราทึ่งกับอายุที่มันยืนยาวเกินสองทศวรรษแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้านี่ก็อายุยืนไม่แพ้ฮานาโกะจังเลยฮะซึ่งเจ้านี่มันก็คือวาฬหัวคันศรหรือ Bowhead Whale นั่นเองครับโดยวาฬหัวคันศรนี้นะครับจะเป็นวาฬสายพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ในเขตทะเลอาร์กติกและมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือที่มีลักษณะเด่นคือหัวของมันเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่มากและแข็งแรงมากเท่านั้นยังไม่พอเจ้านี่เนี่ยมันยังเป็นวาฬขนาดใหญ่ที่สามารถมีขนาดความยาวตัวได้มากถึง ยี่สิบ เมตรและหนักได้มากถึง หนึ่งร้อย ตันเลยครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะแต่มันก็ยังมีสิ่งที่เยอะกว่าความยาวและน้ำหนักของมันอยู่อีกโดยสิ่งที่ว่านั้นมันก็คือเรื่องของอายุของพวกมันที่พวกวาฬคันศรนี้เนี่ยจะสามารถมีอายุได้เฉลี่ยถึง หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ปีเลยครับโอ้โหถือว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วก็ทั้งอายุยืนจริงๆนะแต่เชื่อไหมครับว่าในอดีตเมื่อปี สองพันเจ็ด เคยได้มีการพบเจอวาฬสายพันธุ์นี้ตัวหนึ่งที่มันอลังการยิ่งกว่าวาฬคันศรตัวอื่นๆอยู่โดยความพิเศษและความอลังการของวาฬคันศรที่เราได้พบเจอในตอนนั้นเนี่ยคือเจ้าวาฬตัวนี้มันมีอายุยืนยาวถึง สองร้อยสิบเอ็ด ปีเลยนั่นเองครับโอ้โหคือมนุษย์เราอะสามารถตายเกิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ได้ถึงสี่รอบแล้วอะมันก็ยังไม่ตายสักทีครับแต่ถึงแม้ว่าวาฬหัวคันศรนี้จะเป็นสัตว์ที่อายุยืนมากเท่าไหร่ก็ตามครับแต่พวกมันเนี่ยก็ยังคงถูกคุกคามจากการล่าวาฬและการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ทำให้อุณหภูมิของมหาสมุทรเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารอดูกันในอนาคตนะครับว่าตัวเลขสถิติตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงให้มากขึ้นหรือลดลงก็ต้องรอติดตามกันนะครับ อันดับที่สามหอยกาบหมิงอายุ ห้าร้อยเจ็ด ปี เมื่อกี้เราพูดถึงปลาคาร์ฟกับวาฬที่อายุ สองร้อย กว่าปีไปแล้วใช่ไหมรู้สึกว่ามันเวอร์ไหมเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันเวอร์เว้ยแต่ผมจะบอกว่าในอันดับที่สามนี้มันมีสัตว์ตัวหนึ่งที่สองอันดับที่แล้วอ่ะยังเทียบไม่ติดอยู่เพราะเจ้านี่มันคือหอยกาบที่อายุยืนที่สุดในโลกหรือเจ้าหมิงที่เป็นหอยกาบที่มีอายุมากถึงห้าร้อยเจ็ดปีนั่นเองครับย้อนความกลับไปในปี สองพันหก ฮะนักวิทยาศาสตร์จากสหราชอาณาจักรได้มีการยกทีมมาทำการสำรวจที่ชายฝั่งของประเทศไอซ์แลนด์ขึ้นซึ่งพวกเขาเนี่ยมีโครงการที่จะศึกษาหอยกาบสายพันธุ์อาร์ติกาอิสแลนดิกาที่เป็นหอยทะเลชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ตามพื้นมหาสมุทรแอตแลนติกเหนืออยู่แต่ในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังนำตัวอย่างหอยประเภทนี้ขึ้นมาจากก้นทะเลอยู่นั้นจู่ๆมันก็ได้มีหนึ่งในทีมงานของพวกเขาเนี่ยได้ไปพบหอยตัวหนึ่งที่มีเปลือกขนาดใหญ่แล้วหนาเข้าและด้วยความสงสัยของนักวิจัยว่าสรุปแล้วเจ้าหอยที่มันใหญ่และหนาขนาดนี้เนี่ยมันอายุเท่าไหร่กันแน่พวกเขาเลยตัดสินใจที่จะนับวงปีของเปลือกหอยของมันเพื่อวัดอายุและผลที่ออกมามันก็ได้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ถึงกับช็อกเลยครับเพราะหอยตัวนี้เมื่อเทียบอายุแล้วเจ้านี่จะมีอายุอยู่ถึง ห้าร้อยเจ็ด ปีเลยครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ ถ้าเทียบกับอายุทั่วไป และการที่เราพบเจอกับสัตว์ขนาดเล็กที่มีอายุมากถึง ห้าร้อย กว่าปีเนี่ย มันก็ใช่ว่าจะเจอง่ายๆด้วย แต่ทว่าเรื่องน่าเศร้ามันก็ดันเกิดขึ้นหลังจากนั้นทันทีครับ เพราะเจ้าหอยกาบหมิงตัวนี้มันด้านเสียชีวิตทันทีหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยกำลังศึกษาอายุของมันอยู่เลย ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยได้มีบันทึกไว้ว่า พวกเขาเนี่ยได้ทำการเปิดเปลือกหอยนี้ขึ้นมา เพื่อตรวจสอบภายในของมัน และนั่นเลยทำให้เจ้าหมิงเนี่ยตายทันที แบบที่นักวิทยาศาสตร์เขาก็ไม่ได้ตั้งใจเลยครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะถ้าเกิดว่าเจ้าหมิงหรือว่าหอยกาบตัวนี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ดีไม่ดีมันอาจจะได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มีอายุยืนยาวมากที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เราเคยพบเจอมาก็เป็นได้ครับ
อันดับที่สอง ฉลามกรีนแลนด์ อายุมากกว่า ห้าร้อย ปี
เศร้าๆจากสัตว์น้อยอย่างหอยกาบหมิงแล้ว เปลี่ยน feel มาสัตว์ใหญ่ๆอย่างฉลามบ้างแล้วกันครับ โดยสัตว์ตัวต่อไปที่มีอายุมากเป็นลำดับที่สองนี้นะครับ มันก็คือเจ้าฉลามกรีนแลนด์นั่นเองครับ โดยฉลามกรีนแลนด์นี้นะครับ ตามข้อมูลเนี่ยคือมันจะเป็นหนึ่งในฉลามที่มีขนาดใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งในทะเลเลย ซึ่งมันจะมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ถึงห้า เมตร และมีน้ำหนักได้มากถึง สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมเลยครับ และลักษณะเด่นของมันก็คือมันจะมีรูปร่างหนาอ้วนทึบหัวสั้นและทู่ปากกว้างครีบเล็กกว่าฉลามทั่วไป และมีผิวหนังหยาบที่คอยป้องกันปรสิตได้ดีเลยเลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าตามคุณสมบัติที่พูดมานี้ ฉลามกรีนแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ใต้ทะเลที่ค่อนข้างครบเครื่องตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ แต่ในโลกเรามันไม่มีหรอกครับ สัตว์ที่มันจะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นทุกอย่าง ฉลามกรีนแลนด์ก็เป็นหนึ่งในสัตว์เหล่านั้นเช่นกัน เพราะเจ้านี่เนี่ยมันดันมีจุดด้อยที่ร้ายแรงอย่างหนึ่งอยู่ โดยจุดด้อยที่ว่านั้นมันก็คือพวกมันอ่ะจะว่ายน้ำได้ช้ามากๆ โดยจากข้อมูลที่มีบันทึกไว้เนี่ยเขาบอกว่าฉลามกรีนแลนด์จะมีความเร็วในการว่ายน้ำอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น โอ้โห นี่มนุษย์เราบางทีเดินไวยังอาจจะเร็วกว่าเลยครับ และด้วยความเร็วที่มันต่ำขนาดนี้ฮะ มันเลยทำให้ฉลามกรีนแลนด์นี้ได้ฉายามาว่านักล่าจอมขี้เกียจแห่งทะเลอาร์กติกเลยนั่นเองฮะ และเท่านั้นยังไม่พอครับ สายตาของพวกมันเนี่ยยังแย่กว่าสัตว์น้ำอื่นๆอีก เพราะดวงตาของพวกมันเนี่ยจะถูกปรสิตมาเกาะได้ง่ายมากๆ และนั่นเลยทำให้พวกมันเนี่ยเหมือนจะตาบอดอยู่ตลอดเวลาเลยอีกด้วย แต่จุดเด่นของมันคือก็น่าทึ่งจริงๆนะ เพราะเจ้าพวกนี้เนี่ยคือพวกมันจะมีอายุเฉลี่ยเป็นหลักร้อยปีเลย และนั่นอ่ะมันก็แค่อายุเฉลี่ยด้วยนะ เพราะจริงๆอ่ะในอดีตมนุษย์เราเคยเจอฉลามกรีนแลนด์ที่มีอายุยาวถึงห้าร้อยปีมาแล้วด้วย และนั่นเลยทำให้ฉลามกรีนแลนด์กลายเป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่มีสถิติการพบเจอว่ามันเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนเป็นอันดับต้นๆของโลกในยุคปัจจุบันเลยนั่นเองครับ
อันดับที่หนึ่ง แมงกะพรุนอมตะ อายุไม่มีวันตายหืม
ท่านนายคิดว่าฉลามกรีนแลนด์ที่อายุ ห้าร้อย ปีนี้โกงความตายแล้ว ผมบอกเลยว่าสัตว์ในอันดับที่หนึ่งนี้ต่อให้มีฉลามกรีนแลนด์อีก หนึ่งร้อย ตัว ก็ยังมีอายุไม่เท่ากับสัตว์ตัวนี้อยู่ดีครับ เพราะเจ้านี่มันคือแมงกะพรุนสายพันธุ์เทอริทอปซิสดอร์นี้ที่มนุษย์เราตีความว่าเจ้านี่มันคือสิ่งมีชีวิตที่อาจถือว่าเป็นอมตะได้เลยตามกฎธรรมชาติครับ คือตามข้อมูลเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าเจ้าแมงกะพรุนชนิดนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งในตอนนั้นที่เจอมันตอนแรกอ่ะพวกเขาก็รู้สึกว่าเจ้านี่มันก็เป็นแมงกะพรุนทั่วไปที่ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรแค่เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่มนุษย์เราไม่เคยพบเจอก็แค่นั้นและนั่นเลยทำให้นักวิทยาศาสตร์ครับก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับมันมากมายก็เจอแล้วก็จดบันทึกทั่วไปแต่ทว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฮะก็ได้มีทีมนักวิจัยชาวอิตาลีเนี่ยทำการศึกษาวงจรชีวิตของแมงกะพรุนเทอริทอปซิสดอร์นี้ที่อาศัยอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนขึ้นและเขาก็ได้ค้นพบความลับที่น่าทึ่งของเจ้าแมงกะพรุนสายพันธุ์นี้เข้าเพราะเจ้าแมงกะพรุนสายพันธุ์นี้เนี่ยคือพวกมันอ่ะสามารถย้อนวัยตัวเองได้เว้ยเชี่ยพวกนายฟังไม่ผิดเว้ยคือเจ้าแมงกะพรุนตัวเนี้ยมันสามารถย้อนวัยตัวเองได้จริงๆแต่ตรงเนี้ยผมก็ต้องอธิบายให้เห็นก่อนว่าวงจรชีวิตของแมงกะพรุนทั่วไปอ่ะมันเป็นยังไงนะคือถ้าสรุปให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะฮะวงจรชีวิตของแมงกะพรุนทั่วไปอ่ะมันจะเริ่มต้นจากไข่แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเป็นตัวอ่อนหรือที่เขาเรียกกันว่าพลานูล่าหลังจากนั้นก็จะค่อยๆเติบโตกลายเป็นโพลิปและในช่วงสุดท้ายก็จะกลายเป็นแมงกะพรุนที่ตัวโตเต็มวัยที่สามารถสืบพันธุ์ได้และพวกมันก็จะตุยตามอายุขัยแต่ละสายพันธุ์ของมันไปเลยซึ่งอันเนี้ยคือวัฏจักรของแมงกะพรุนทั่วไปเว้ยแต่เจ้าแมงกะพรุนสายพันธุ์เทอริสทอปซิสดอนนี้นี้จากการศึกษาเขาพบว่าเมื่อพวกมันได้รับบาดเจ็บหรือถูกทำร้ายหรือต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเมื่อไหร่กลไกพิเศษของร่างกายพวกมันจะทำงานทันทีโดยกลไกนี้จะทำให้พวกมันสามารถย้อนวัยตัวเองจากตอนไหนก็แล้วแต่ให้กลับกลายเป็นโพลิปอีกครั้งหนึ่งได้หรือพูดง่ายๆก็คือแทนที่มันจะตายเหมือนกับสิ่งมีชีวิตทั่วไปตามอายุขัยต่างๆมันกลับสามารถย้อนอายุตัวเองให้เด็กลงได้เรื่อยๆและสามารถกลับไปใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแบบมึนๆได้เลยครับโอ้โห มองเลยว่าแม่งทั้งบั๊กทั้งโกงเลยฮะและนี่ไม่ใช่เกมไม่ใช่นิยายนะแต่มันคือเรื่องจริงและจากความอมตะตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้มนุษย์เราเนี่ยเริ่มสนใจในความพิเศษของร่างกายของพวกมันเข้าและพยายามที่จะศึกษาองค์ประกอบต่างๆของพวกมันอยู่ซึ่งถ้าพวกเราสามารถวิเคราะห์และแยกแยะองค์ประกอบของพวกมันและสามารถดัดแปลงมาใช้กับร่างกายของมนุษย์ได้เมื่อไหร่ดีไม่ดีในอนาคตมนุษย์เราก็จะสามารถย้อนวัยกลับไปเป็นหนุ่มได้อีกครั้งหนึ่งแบบที่เจ้าพวกแมงกะพรุนพวกนี้ทำเลยก็เป็นได้ครับและนี่นะครับก็คือห้าสัตว์ที่มีอายุยืนที่สุดในโลกในณเวลาปัจจุบันนั่นเองครับซึ่งบอกเลยว่าผมช็อกกับอันดับหนึ่งมากเลยนะเพราะผมก็เพิ่งมารู้จักเจ้าแมงกะพรุนสายพันธุ์นี้เหมือนกันตอนที่หาข้อมูลใหม่ๆเลยอะแต่ก็อย่างที่บอกไปครับถ้ามนุษย์เราสามารถวิเคราะห์ความวิเศษของเซลล์เจ้าแมงกะพรุนนี้ได้เมื่อไหร่อนาคตเราก็จะเป็นอมตะก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปยาวๆนะครับเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ชอบอันดับไหน มากที่สุด หรือคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอันดับไหนบ้าง ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แท็กเวลาแล้วบอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามไว้เลยนะจ๊ะวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ